เริ่มต้นค่ะนะชิคะก็จะไปพูดคุยกันนะถึง เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นวันนี้นะ2จุดด้วยกันนะคะก็ขอไปที่ตามพาดหัวกันก่อนละกันเนาะก็คือที่จังหวัดลำพูนใช่ไหมคะนะที่จังหวัดลำพูนนี่โอ้โหตอนที่เห็นคลิปนี่ดิฉันก็ หวาดเสียวอ่ะก็ตกใจอ่ะแล้วก็แบบรีบถามเลยว่าเอ๊ะมีผู้เสียชีวิตหรือว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเปล่าเพราะว่ามันเกิดขึ้นที่บริเวณทางรถไฟอีกแล้วนะคะนะ
ครับ
อันนี้จริงๆนี่เป็นเรื่องที่แบบพูดกันมานะคะหลายครั้งมากเลยว่ามันก็ไม่อยากจะให้เกิดนะใช่ไหมคะแล้วก็จุดนี้มีไม้กั้นด้วยนะ มีทั้งสัญญาณไฟป้ายเตือนให้หยุดมีทั้งไม้กั้นด้วยแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดที่ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะคะเป็นขบวนรถด่วนที่51กรุงเทพเชียงใหม่ชนกับรถพ่วง18ล้อที่จอดรถขวางอยู่กลางรางรถไฟ
อืม
มีเครื่องกั้นถนนชนิดเครื่องกั้นอัตโนมัติมีป้ายไฟสัญญาณจราจรครบถ้วนเลยนะคะจุดเกิดเหตุอยู่ระหว่างสถานีศาลาแม่ทาหนองหล่มอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนแต่เหตุการณ์นี้ โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต
ครับ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ โอ้นะคะซึ่ง ตามข่าวเนี่ยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวทีมงานขึ้นคลิปอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันขอไปดูนิดนึงนะโอ้เนี่ยคุณผู้ชมดูในคลิปนะคนที่เขารถติดอยู่อะค่ะเขาก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็เป็นภาพวินาทีนะตอนที่ รถไฟเนี่ยก็เบรกไม่ทันนะคะแล้วก็ชนเข้าไป กลางลำรถพ่วงเลย
ครับ
นะคะ
เป็นรถพ่วง
เนี่ยค่ะโอ้
บรรทุก ข้าวเปลือกใช่ไหม
ค่ะ
นะครับข้าวเปลือก นะครับพ่วงส่วนของหัวลากแล้วก็ส่วนของพ่วงท้าย นะครับก็คือจากคลิปที่เราเห็นจากสายตาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ารถพ่วงคันนี้เนี่ยมันคล่อมอยู่ นะครับคล่อมตรงทางรถไฟเลย
อืม ค่ะ
นะครับส่วนของพ่วงท้ายจะอยู่ก่อนข้าม
ค่ะ
นะครับส่วนหัวลากเหมือนมันจะพ้นไปแล้ว
อืม
แต่ว่าช่วงกลางที่เป็นรอยต่อนะครับระหว่าง ส่วนแม่แล้วก็ส่วนของพ่วงท้ายเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันครอบอยู่แล้วก็รถไฟก็มา คือผ่ากลางเลย นะครับผ่าตรงกลางเลย นะครับก็ขาดนะครับคือรถพ่วงคือขาดเลย
ค่ะ โอ้โห
นะครับ
แล้วตอนที่ชนแล้วเนี่ยรถไฟก็ยังแบบยังไหลไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ
ไหล ครับ
แล้วก็คนที่ดิฉันว่ารถคันที่เก๋งคันที่จอดต่อจากบรรทุกคันนี้ก็คงจะแบบ มันแบบเนาะมันหวาดเสียวมันบอกไม่ถูกอ่ะ
ก็ เป็นนะ
ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
เป็นอุบัติเหตุเป็นนาทีระทึกเลยขอ่งคนที่
ใช
คันท้ายๆนะครับที่ต่อท้ายต่อจากรถพ่วงเนี่ยที่เห็นก็หลายๆคันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จอดต่อท้ายกันอยู่นะฮะ
นะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงก่อนเที่ยงวันนี้เวลาประมาณสัก 11:30 น.นะคะตำรวจสภ.แม่ทาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็รับแจ้งรถไฟชนพ่วง18ล้อนะเป็นเหตุให้รถไฟได้รับความเสียหายรถพ่วงก็เสียหายเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็เหตุเกิดที่แยกท่าจักรท่าศพเศร้าอำเภอแม่ทาลำพูนไปตรวจสอบพร้อมกับทางนะเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะก็พบรถไฟเฉี่ยวชนกับรถบรรทุกพ่วง18ล้อยี่ห้อฮีโน่ค่ะนะซึ่งบรรทุกข้าวเปลือกน้ำหนัก30ตันตรวจสอบแล้วไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตามไปสอบสวนเบื้องต้นกับคนขับนายณัฐพลอายุ25ปีเป็นชาวตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนคนขับรถไฟก็คือนายสมนึกอายุ57ปีเป็นชาวอำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะขับรถไฟขบวนที่51กรุงเทพเชียงใหม่กำลังจะเดินทางไปส่งผู้โดยสารที่จังหวัดเชียงใหม่นะนายณัฐพลคนขับพ่วง18ล้อนะคะบอกว่าไปรับข้าวเปลือกมาจากอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่จะมุ่งหน้าไปส่งข้าวเปลือกที่จังหวัดลำปางนะก็ใช้เส้นทางผ่านตรงจุดเกิดเหตุ เขาบอกว่ามาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าสัญญาณเตือนมันมีสัญญาณเตือนนะว่ารถไฟเนี่ยกำลังจะมา
อืมอืม ครับ
แต่ยังมาไม่ถึง แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็อ้างว่าเหล็กกั้นรถไฟเนี่ยนะคะเขาไม่เห็นว่าเหล็กกั้นรถไฟมันกำลังจะลงมาปิด เขาก็เลยเร่งเครื่องเพื่อให้มันพ้น
อืม
แต่ปรากฏว่าขับมาได้ครึ่งหนึ่งอะค่ะ เหล็กกั้นน่ะมันเลื่อนลงมากั้นตรงระหว่างพ่วงพอดี
อืม
เขาก็เลยบอกว่ามันก็เลยขับต่อไม่ได้มันก็เลยขับต่อไม่ได้ แล้วเขาก็รู้ตัวแล้วแหละเพราะว่าคนในคลิปก็เห็นว่าคนขับเนี่ยคือวิ่งลงมา
อืม
คือเขารู้แล้วไงก็วิ่งลงมา
ก
ก็เลย็ไม่ได้แบบเสียชีวิตอะไร
คือจังหวะนั้นคือรู้แล้ว
รู้แล้วว่ามันติด
อ่าคือ
ค่ะ
รถเนี่ย กำลังจะข้ามรู้แล้วกำลังจะข้ามทางรถไฟแล้วก็ได้ยินเสียง
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้ยินเสียงเตือน
ค่ะ
นะครับตรงทางรถไฟ
อืม
นะครับก็เลยแบบพยายามที่จะเร่งเครื่องยนต์
ค่ะให้พ้น
เพื่อที่จะเดินหน้านะครับให้รถเนี่ยมันพ้นไป
แต่จังหวะว่าไม้กั้นมันลงมาพอดีตอนที่กำลังผ่านไงคะ
อ่า อาจจะแบบว่าเฮ้ยช่วงที่เสียงมาคือปกติแล้วพอเสียงมาปุ๊บเนี่ยไม้กั้นมันก็จะตามมาใช่ไหม
ใช
นะค่รับพอรถไปนะครับถึงช่วงกลางๆเนี่ย
อืม
นะครับไม้ก็ ลงมานะครับไม้กั้นคือเสียงกับทำงานไม้กั้นก็ยังทำงานอยู่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็รถไปอยู่ในช่วงจังหวะนั้นพอดีคือโอเคเจ้าตัวเนี่ยเขาก็คือรู้แล้วเฮ้ยเรา มันคล่อมรางรถไฟอยู่ใช่ไหมนะครับตามคำที่เขาบอกมานะฮะก็เลยรีบลงจากรถ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยรีบลงจากรถ
ค่ะ
นะครับก็เป็นช่วงที่จังหวะที่ขบวนรถไฟเนี่ย นะครับมันมาพอดีมันก็มาพอดีคือเสียงมาแล้วไม้กั้นก็ลงแล้วโอเคนั้นมันชัดแล้วว่าขบวนรถไฟมันต้องผ่านมาแน่ๆ
มาพอดีเลยอะ
นะฮะซึ่งมันก็มาจริงๆนะ
เอาง่ายๆนะคนที่ยกคลิปมาถือมาเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมคะเพราะคุณไปจอดคาแบบนั้นน่ะแล้วดูภาพความเสียหายสิคะ
ครับ อืม
เนี่ยค่ะ รถไฟทะลุเข้ามาแบบนี้เลยนะคะแต่โชคดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็รถไฟตกรางก็จริงแต่ไม่ได้ถึงกับว่าตกแบบพลิกอะไรแบบนี้ถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะโอ้โหเราก็ไม่อยากคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตือนไว้เลยนะคะสำหรับใครที่จะใช้ไม่ว่าคุณจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ1โอเคอาจจะมีคนที่เนี่ยชอบเร่งว่ามันยังไม่มาเลยคงพ้นแหละ
อืม
ใช่ไหมที่ผ่านๆคงพ้นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วตัดสินใจไปแล้วสุดท้ายก็ชนก็เฉี่ยวชนมันเกิดความเสียหาย
ครับ
ใช่ไหมคะเสียชีวิตมาไม่รู้กี่ศพแล้วอ่ะกับอุบัติเหตุตรงนี้
ครับ อืม
แล้วก็อีกแบบนึงก็คือที่เคยเห็นกับตาเลยคือมอเตอร์ไซค์อะค่ะ บางทีนะจริงๆเอาจริงๆนะคุณผู้ชมก็คงเคยเห็นอะที่มันออกคลิปกันเยอะมากในโซเชียลคือไม้กั้นอะกั้นมาแล้วนะแต่ยังจะลอดไปอีกอะ
อืม
ไม่รู้ว่าคือประมาทหรือคิดว่ามันก็ไปได้หรือมันยังไง เนาะ
มันก็มี <chuckles> มันก็มีอะคือแบบว่าคือบางทีไม้ก็ลงเต็มแล้วนะแต่ยังมีช่องที่แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
แบบ
มันก็ต้องรู้สิว่าไม่ควรไปไงนะ
แบบมุดไปอะไรประมาณนี้คือพยายามที่จะมุดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีเหมือนกัน นะครับ
มันไม่ได้นะอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยนะคะมันไม่คุ้มเลยอะค่ะแล้วเนี่ยดูสิคะขบวนรถไฟก็เสียหายนะคะทางรฟท.เองนะคะ หลังเกิดเหตุนะคะท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณนิรุตมณีพันธ์สั่งการให้เจ้าหน้าที่นั้นดำเนินการขนถ่ายผู้โดยสารบนขบวนรถจากบริเวณที่เกิดเหตุไปยังสถานีปลายทางที่สถานีลำพูนและเชียงใหม่ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุนะคะแล้วก็ดำเนินการยกรถจักรดีเซลที่ตกรางแล้วก็กีดขวางการเดินรถเนี่ยให้กลับมาเปิดให้บริการได้โดยเร็วที่สุดนะคะนะเมื่อเวลา 17 นาฬิกานะคะก็เปิดทำการได้นะคะซึ่งก็ไม่ได้กระทบต่อการเดินทางในเส้นทางสายเหนือแต่ถ้าคุณไม่แน่ใจ ว่าจะเดินทางได้ไม่ได้อะไรยังไงมันจะแบบ ล่าช้าไหมก็ 1690 สายด่วนการรถไฟแห่งประเทศไทย 1690 ก็สามารถโทรไปได้นะคะ